สวัสดีครับ สุนัขพันธุ์บูลเทอร์เรียเป็นสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งในด้านรูปลักษณ์และก็นิสัยครับ บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขที่มีความกระตือรือร้นสูง และเต็มไปด้วยพลังงาน โดยลักษณะหัวทรงไข่และก็ตาเรียวแหลม เป็นที่จดจำและก็โดดเด่นอย่างมากครับ ซึ่งหากใครกำลังคิดจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ ควรเข้าใจถึงนิสัยและก็สิ่งที่ควรรู้ก่อนเลี้ยงครับ เพื่อให้การดูแลสุนัขพันธุ์นี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นและก็มีความสุขนั่นเอง เราไปดูนิสัยของเขากันก่อน หนึ่ง ขี้เล่นและก็เต็มไปด้วยพลังงาน บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูงมาก พวกเขาชอบเล่นและก็วิ่งไล่ โดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องใช้ความแข็งแรง เจ้าของควรมีเวลากับการพาเขานั้นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ สอง มีความมั่นใจและก็ดื้อรั้น สุนัขพันธุ์นี้มีความมั่นใจในตัวเองสูง ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้ดูเหมือนดื้อรั้น แต่หากได้รับการฝึกที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ บูลเทอร์เรียจะสามารถทำตามคำสั่งได้ดีเลยครับ สาม ซื่อสัตย์แล้วก็รักเจ้าของ บูลเทอร์เรียมีความรักและก็ความจงรักภักดีต่อเจ้าของสูง พวกเขาชอบใช้เวลาใกล้ชิดกับเจ้าของ และสามารถเป็นเพื่อนที่ดีได้ สี่ เข้ากับเด็กได้ดีแต่ต้องระมัดระวัง แม้ว่าบูลเทอร์เรียนั้นจะเข้ากับเด็กได้ดี แต่เนื่องจากพวกเขานั้นมีพลังงานเยอะและก็เล่นรุนแรงครับ จึงควรดูแลอย่างใกล้ชิดเมื่อต้องอยู่ร่วมกับเด็กเล็ก เรื่องน่ารู้ก่อนเลี้ยงบูลเทอร์เรีย หนึ่ง ต้องการการฝึกที่สม่ำเสมอและก็มั่นคง การฝึกวินัยให้กับบูลเทอร์เรียตั้งแต่ยังเล็กเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากพวกเขานั้นมีนิสัยดื้อรั้นและบางครั้งอาจจะมีแนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวหากไม่ได้รับการฝึกที่ดี การฝึกควรทำอย่างมั่นคงไม่ให้ดูร้าย สอง ต้องการการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ บูลเทอร์เรียต้องการการออกกำลังกายที่เพียงพอเพื่อช่วยพลังงานในตัวนั้นถูกใช้ไปอย่างเหมาะสม การพาไปวิ่ง เล่นกีฬา หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นสิ่งจำเป็นครับ สาม การดูแลสุขภาพและก็การตรวจร่างกาย บูลเทอร์เรียอาจจะมีปัญหาสุขภาพบางประการ เช่น ปัญหาเกี่ยวกับผิวหนัง หรือโรคเกี่ยวกับหัวใจ ควรตรวจสุขภาพเป็นประจำ และให้ความสำคัญกับโภชนาการที่เหมาะสมครับ สี่ ไม่เหมาะกับเจ้าของที่ไม่มีเวลา บูลเทอร์เรียต้องการการดูแลและให้เวลากับการเล่นและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ หากคนไม่มีเวลาหรือว่าไม่สามารถพาเขานั้นออกกำลังกายได้เพียงพอ อาจจะไม่เหมาะที่จะเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ครับ ห้า การเข้าสังคมกับสัตว์อื่น บูลเทอร์เรียอาจจะมีปัญหาในการอยู่ร่วมกับสัตว์เลี้ยงอื่น หากไม่ได้รับการฝึกและเข้าสังคมตั้งแต่ยังเล็ก ควรฝึกให้เขานั้นคุ้นเคยกับสัตว์อื่น และก็ผู้คนเพื่อลดโอกาสการเกิดพฤติกรรมก้าวร้าวครับ สรุปแล้วการเลี้ยงบูลเทอร์เรียไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ละคนนั้นสามารถมอบความรัก ความเอาใจใส่ และการดูแลที่เหมาะสมได้ บูลเทอร์เรียจะเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์และก็เป็นเพื่อนที่ดีครับ หากคุณมีความพร้อมและเข้าใจถึงนิสัยและความต้องการของพวกเขา บูลเทอร์เรียจะเป็นเพื่อนที่น่ารักและสมบูรณ์แบบสำหรับคุณครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ